เครื่องนี้จะทำให้งานพิมพ์สามมิติของเพื่อนๆดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บางทีแล้วงานพิมพ์ที่แย่ๆอาจจะไม่ใช่ปัญหาจากเครื่องเสมอไป สวัสดีครับ ผมสันจากช่อง DIY of Things นะครับ ผมจั่วหัวไว้ว่าเครื่องนี้นะครับที่จะทำให้งานพิมพ์ดีขึ้น เจ้าเครื่องนี้เนี่ยก็คือ Sunlu FilaDryer S4 นะครับ เครื่องอบเส้นพลาสติกสำหรับใช้งานกับเครื่องพิมพ์สามมิติโดยเฉพาะ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะใช้ในการอบเส้นพลาสติกนะครับ PLA PETG ABS TPU PAPC หรืออื่นๆนะครับ เพื่อลดความชื้นในเส้นนะครับ ซึ่งเจ้าความชื้นในเส้นพลาสติกเนี่ยแหละเป็นปัญหาสำคัญนะครับที่พบได้บ่อยๆ โดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับที่เป็นประเทศร้อนชื้นนะครับ เปิดหน้าต่างไว้เฉยๆเนี่ยความชื้นในอากาศก็ไป 70-80% ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วตัวเส้นพลาสติกของเราเนี่ยมันก็จะสะสมความชื้นในอากาศเนี่ยเข้าไปในตัวมันนะครับทำให้เส้นมันชื้นนั่นเองนะครับ แล้วพอเส้นพลาสติกที่พิมพ์เนี่ยชื้นนะครับ ก็จะส่งผลกับงานพิมพ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการชิ้นงานเป็นฟองอากาศนะครับ อาการเส้นเดือด มีเสียงเหมือนน้ำเดือดนะครับ มีเสียงเปาะแปะระหว่างพิมพ์นะครับ เกิดเส้นใยบนชิ้นงานแบบหาสาเหตุไม่ได้ อาการเหล่านี้นะครับ ถ้าได้ตั้งค่าเครื่องอย่างถูกต้องแล้วยังไม่หายนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเส้นพลาสติกที่พิมพ์อยู่นั่นแหละ มันชื้นนะครับ มันเป็นต้นเหตุที่ทำให้งานของเราเสียนั่นเองนะครับ สำหรับเจ้า Sunlu FilaDryer S4 ที่ผมนำมาทดลองใช้ในวันนี้นะครับ เป็นเครื่องอบเส้นรุ่นล่าสุดนะครับจาก Sunlu นะครับ จุดที่แตกต่างกับเครื่องรุ่นก่อนหน้านะครับที่สำคัญเลยนะครับ เจ้าเครื่องนี้สามารถที่จะอบเส้นได้พร้อมๆกัน 4 ม้วนนะครับ เหมาะอย่างยิ่งกับผู้ใช้ที่มีเครื่องพิมพ์หลายเครื่อง หรือใช้เครื่องที่สามารถใส่เส้นพลาสติกได้หลายม้วนพร้อมๆกัน แบบ Bamboo นะครับที่มีระบบ AMS ทำให้ไม่ต้องรออบเป็นเวลานานนะครับ เพราะว่าถ้าต้องการอบ 4 ม้วนเนี่ยม้วนละ 6 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นเครื่องต่อเครื่องก็ 6 4 24 นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องนี้เนี่ยเราสามารถอบพร้อมๆกันได้ 4 ม้วนใน 6 ชั่วโมงเลย โดยเครื่องนะครับจะมาในลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ขนาด 46 คูณ 22 คูณ 31 เซนติเมตรนะครับ เราสามารถตั้งเครื่องเนี่ยไว้ข้างๆเครื่องพิมพ์ได้เลยนะครับ ภายในจะมีแท่นลูกกลิ้งนะครับ พร้อมลูกปืนนะครับ เป็นจุดวางของม้วนเส้น และมีช่องให้สามารถดึงเส้นพลาสติกเนี่ยออกจากเครื่องอบได้ทั้งหมด 8 ตำแหน่งนะครับ ดังนั้นนะครับเราสามารถที่จะอบไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปได้ด้วยนะครับ และด้านในนะครับก็ยังมีช่องให้เราสามารถใส่สารดูดความชื้นนะครับ เราสามารถนำสารดูดความชื้นที่มากับม้วนเส้นพลาสติกเนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับ ก็จะช่วยในการดูดความชื้นได้อีกนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือระบบทำความร้อนนะครับที่เปลี่ยนมาใช้ PTC Heater นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้มีความปลอดภัยสูงนะครับ ให้ความร้อนรวดเร็วนะครับ ควบคุมอุณหภูมิได้แม่นยำนะครับ พร้อมพัดลมนะครับ ช่วยกระจายความร้อน 3 ตัว สามารถทำความร้อนได้สูงสุดที่ 70 องศา ซึ่งจากที่ทดสอบนะครับ เราสามารถทำอุณหภูมิที่ 70 องศาได้ภายในไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ในส่วนของการควบคุมนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะครับ เราสามารถควบคุมนะครับ ตั้งค่าเครื่องได้ง่าย ๆนะครับ เราสามารถเลือกโปรไฟล์เส้นนะครับ PLA PETG TPU ABS PAPC ได้นะครับ หรือถ้าเราไม่พอใจเราสามารถปรับอุณหภูมิด้วยตัวเองก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถตั้งเวลาในการอบนะครับ เราสามารถตั้งเวลาในการอบได้สูงสุดที่ 99 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ยังสามารถตั้งค่าในการแสดงไฟสถานะเนี่ยให้แสดงหรือไม่แสดงก็ได้นะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันรบกวนสายตาก็สั่งมันปิดไปนะครับ และยังมีโหมดให้เลือกใช้งานอีก 2 แบบนะครับ นั่นคือโหมดที่1นะครับ โหมด Timer จะทำงานตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ เมื่อครบกำหนดเวลาที่เราตั้ง เครื่องก็จะหยุดทำงาน กับโหมดที่2นะครับที่จะทำงานตามความชื้นนะครับ เมื่อความชื้นในเครื่องเกิน 50% นะครับ ก็จะเปิดเครื่องอบนะครับ อบตามโปรไฟล์ที่เรากำหนดจนความชื้นต่ำกว่า 30% เครื่องก็จะหยุด แล้วก็จะรอจนกว่าความชื้นในเครื่องเนี่ยเกิน 50% อีกครั้งนะครับ เครื่องถึงจะกลับมาทำงานใหม่ ในส่วนของการบริโภคไฟนะครับ จะกินไฟอยู่ราวๆ330 วัตต์นะครับ ก็ประมาณคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งในช่วงที่ทำอุณหภูมิให้ไปถึงเป้าหมายนะครับ แต่ถ้าในช่วงที่รักษาอุณหภูมิเนี่ยก็จะกินไฟเหลือประมาณ 150 วัตต์เท่านั้นนะครับ ก็กินไฟไม่มากเท่าไหร่นะครับ สรุปนะครับสำหรับเจ้าเครื่องอบเส้น Sunlu FilaDryer S4 เครื่องนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับผู้ใช้นะครับ เครื่องพิมพ์3มิติที่ต้องการควบคุมคุณภาพงานให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็มีเส้นหลายๆม้วนนะครับที่ต้องการอบพร้อมๆกันนะครับ ก็จะช่วยลดเวลาในการอบเส้นไปได้อย่างมากนะครับทำให้เราสามารถพิมพ์งานได้รวดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ได้คุณภาพที่ดีขึ้นด้วย ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็สนใจเครื่องอบเส้น Sunlu FilaDryer S4 เนี่ยตัวนี้นะครับทาง DIY of Things ก็มีจำหน่ายด้วยนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ผ่านเพจ DIY of Things นะครับ หรือว่าบน Shopee ก็ได้ แต่ผมขอแนะนำนะครับ ให้สั่งซื้อผ่านเพจดีกว่านะครับ สั่งซื้อผ่านเพจโดยตรงเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ราคาที่ดีกว่าบน Shopee อีกด้วยครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ